สรุปผลการดำเนินงาน เดือนตุลาคม กศน.อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย การจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ติวเข้มการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET วันที่ 8 ตุลาคม ร่วมประชุมชี้แจงการจัดสอบ NNET วันที่ 11 ตุลาคม จัดประชุมคณะกรรมการสนามสอบในการดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET และดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET สรุปจำนวนผู้มาเข้าสอบการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ผู้มาเข้าสอบคิดเป็นร้อยละ 97.56 วันที่ 23 ตุลาคม ประชุมบุคลากร เตรียมความพร้อมในการจัดทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 วันที่ 24 ตุลาคม ประชุมคณะกรรมการระดับสนามสอบในการดำเนินการทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 วันที่ 24 ถึง 25 ตุลาคม ดำเนินการทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 สรุปจำนวนผู้มาเข้าสอบการดำเนินการทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 คิดเป็นร้อยละ 85.47 งานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ 6 ตุลาคม หมุนเวียนเปลี่ยนสื่อบ้านหนังสือชุมชน วันที่ 8 ตุลาคม จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในบ้านหนังสือชุมชน วันที่ 21 ตุลาคม จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในงานปกป้องสถาบันสำคัญของชาติ เพื่อเสริมสร้างความสมานฉันท์ และโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ส่งเสริมการอ่านหนังสือพิมพ์ออนไลน์ ผ่านทางเพจ Facebook ห้องสมุดประชาชนอำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย เป็นประจำทุกวัน ส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ เช่น จัดทำโปสเตอร์วันสำคัญ สาระความรู้ และเหตุการณ์สำคัญต่างๆ งานส่งเสริมสนับสนุนภาคีเครือข่าย วันที่ 2 ตุลาคม เข้ารับโล่เชิดชูเกียรติ รางวัลวัฒนคุณาธร ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม ประเภทนิติบุคคลหรือคณะบุคคล ประจำปีงบประมาณ 2563 วันที่ 7 ตุลาคม ประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอทุ่งเสลี่ยม ร่วมกิจกรรม 13 ตุลาคม 2563 เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ร่วมกิจกรรม 21 ตุลาคม 2563 เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ ครบ 120 ปี สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ร่วมกิจกรรม 23 ตุลาคม 2563 เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว งานบริหารทั่วไป วันที่ 6 ตุลาคม ประชุมผู้บริหารสำนักงานกศน.จังหวัดสุโขทัย ประจำเดือนตุลาคม 2563 วันที่ 6 ตุลาคม ประชุมบุคลากร กศน.อำเภอทุ่งเสลี่ยม ประจำเดือนตุลาคม วันที่ 16 ตุลาคม เข้าร่วมประชุมชี้แจงจุดเน้น และแนวทางการดำเนินงานสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ 2564 วันที่ 17 ตุลาคม เข้าร่วมพิธีอัญเชิญพระกฐินพระราชทาน สำนักงานกศน.ประจำปี 2563 งานบุคลากร วันที่ 1 ตุลาคม บุคลากรเข้าร่วมเป็นผู้ช่วยวิทยากรในการประชุมเชิงปฏิบัติการสำหรับผู้ดูแลระบบคลังความรู้กศน.ภายใต้โครงการคลังความรู้กศน.เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต วันที่ 6 ตุลาคม ต้อนรับข้าราชการครูบรรจุใหม่ กศน.อำเภอทุ่งเสลี่ยม วันที่ 9 ตุลาคม ร่วมต้อนรับและแสดงความยินดีกับนายรามณรงค์ โตนชัยภูมิ รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุโขทัย งานประกันคุณภาพ วันที่ 28 ตุลาคม จัดประชุมทบทวนการวิเคราะห์สภาพองค์กร SWOT Analysis วันที่ 29 ตุลาคม ประชุมวางแผนในการรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR ประจำปีงบประมาณ 2563